เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็มาอยู่กับเกม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
Garena Free Fire กันอีกครั้งหนึ่งนะ
ไปตรงนั้น
เหนื่อยซึ่งในวันนี้นะครับคุณผู้ชม
ไปตรงนั้น
ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรไอ้
ตามมา
Battle Pass อะของเกม Free Fire เนี่ยไม่รู้ว่า Fire Pass แล้วผมจำชื่อไม่ได้มันอัปเดตไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้ว skin ที่เข้ามาคือ status ค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมผมให้คำว่าดีเลยนะแต่ว่า อาจจะเข้ามาผิดกระบอกหน่อย <laughs> เดี๋ยวมีคนเยอะครับขออนุญาตโฟกัสเกมแป๊บหนึ่งนะ
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
ก็คือมันเป็นฟืนสไน VSK หรือเปล่าผมไม่แน่ใจจำชื่อฟืนไม่ได้แต่เป็นสไนตัวล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะซึ่ง
ตามมา
status มันคือ reload 2 magazine 1 นะครับ
ได้ปืนแล้ว
คือสไนต้องการ status นี้มากคุณผู้ชม ครับ เฮ้ยสวยข้างนอกมีคนอย่าเพิ่งยิงเรา คุณผู้ชมคือไม่มีฟืนสวยละ สวยจริง แล้วผมโดนยิงอ่ะ มาวะ มันจะขึ้นมาคุณผู้ชม ขึ้นมาชาร์จที่แล้วน้องๆ ขออนุญาตพันยานครับ แอปแอร์แอปแอร์ อันนี้เพื่อนนะวิ่งขึ้นมา ขอให้เป็นเพื่อนจริงๆนะ <laughs> เดี๋ยวบอกอันนี้เพื่อนจะวิ่งมาเป็นศัตรูนี่หายนะคุณผู้ชม โอ้โห เอ้ยสวย คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ก็อาจจะงงๆหน่อยครับว่าทำไมอยู่ดีมาทำไมอยู่ดีๆถึงมาอยู่ตรงนี้ได้นะพอดีเมื่อกี้เน็ตหลุดคุณผู้ชมคือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ
ตามมา
เน็ตหลุดเฉยเลย ตรงฟ้าเคลียร์ยังอ่ะ อาจจะยังนะผมคิดว่า เราจะได้หาปืนหรือเปล่าช็อตนี้ มาผมพร้อมใส่เดี่ยวหมดแล้วช็อตเนี้ย มาดิเอ้ยเจอเลยเจอจริง เดี๋ยวเข้าแล้ว ใช่เพื่อนตรงนั้นแหละ โอ้นายบังตัวเรามันไม่ล็อก <laughs> สวยเอ้าเขาขึ้นชั้น2คุณผู้ชม เฮ้ย โอ้ไปก่อนเลยชั้นนี้ โอ้ยเฮีย โดน สวยหลัง อยู่หน้าเราเพื่อน เอาว่า ขอบคุณมากครับ โอ้นอนเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่าใส่พร้อมใส่หมด
ขอบคุณนะ
ตอนนี้ลงไปนอนซะแล้ว ใจเย็นนะเพื่อนเราขออนุญาต เล่นให้เสร็จก่อน เหมือนเขาใช้สไน บาเลตกับลูกซองเหรอสุดยอดเลยอ่ะ นายโคตรตึงอ่ะ อันนี้คือเขาเพิ่มเลือดเฉยๆใช่ เหมือนตรงนู้นจะมีสู้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปกดสไนจากสู้ก่อนละกัน โทษที <laughs> ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่า ขออนุญาตเอาของที่จะใช้ก่อนนะ โอ้ตรงนี้มีบาเลตอีกกระบอกสองกระบอกเลยเหรอ เกิน มาผมได้สไนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตามมา
กำลังไฟครับกำลังไฟ อยากมีคนอยากจะลองแจมสไนผมหน่อยไหมแบบว่า ลองของอะไรอย่างเงี้ย แล้วโหยคือทีแรกเพื่อนเขายังอยู่นะคุณผู้ชมพอผมซื้อสไนเท่านั้นแหละออกคู่เลย <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ เรากำลังไปครับคุณคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์นี่คือตั้งชื่อเพราะชอบคณิตหรือว่าไม่ชอบเลยฝังใจครับ มีเท้า
Double kill.
มันต้องค่อยๆยิงอ่ะคุณผู้ชมสไนไม่ค่อยแบบ ชื่นชอบเท่าไหร่เลย แต่ก็จะรีวิวนะเพราะว่า status ปืนดีครับ ปืนดีคุณภาพดี เอายูซี่มาก่อนเลยสำรองตอนโดนชาร์จนะ ผมคงไม่กล้าเอา มีคนชุบ เพื่อนมีคนชุบอยู่ข้างหลังเรา โอ้ไม่นะ เขาน่าจะชุบเสร็จไปแล้วนะยังไม่เสร็จแต่ว่า ยอมโดนวงกินโอ้โหเพื่อ ทำให้เพื่อนร่วมทีมกลับมาเกิดงั้นเหรอ โห respect แล้วเราชอบแล้ว แต่ว่าเราต้องไปแล้วครับเพราะว่าวงบีบแล้วตอนนี้ จริงๆคุณผู้ชม status ปืนแบบนี้คือมันสามารถถือ snipe กระบอกเดียวได้นะครับแต่ว่า ผมไม่ค่อยชินกับการสับ snipe กระบอกเดียวสักเท่าไหร่นะ ส่วนตัวก็คือไม่ได้เล่น snipe เก่งนะครับก็เลยแบบว่าไม่ค่อยชินกับการ สับส่วนตัวเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าเอ้ย
ตามมา
ไม่ตายเฉยงงไหม
Triple kill.
ล้มอีกหนึ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ล้มอีกหนึ่งเพื่อน
Quadra kill.
ล้มอีกหนึ่ง หมด ขวามี เอา ล้มอีกหนึ่ง มาจังหวะนี้ล้มรัวๆจะมีเข็มชุบนะฮัลโหล
Rampage.
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย สวย <laughs> ขอโทษด้วยนะจ๊ะหรือว่า ผมมี ยูซี่อะนะก็เลยแบบว่า
Team Wipeout.
ตายอีกหนึ่ง แล้วยิงไม่ออก ผู้ชมยิงไม่ออก ตายอีกหนึ่ง
Killing spree.
แต่คุณผู้ชมอาจจะเห็นผมสับ snipe ค่อนข้างขัดใจหน่อยเพราะว่าส่วนตัวนะครับผมไม่ได้เล่น snipe เก่งนะจริงๆอันนี้คือพูดจริงๆเลยนะครับว่าผมเล่น snipe ไม่เก่งนะผมก็เลย อยากฝึกเล่น snipe เหมือนกันเดี๋ยวอาจจะตอนฝึกเล่นอาจจะทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยเขาเรียกว่าจะได้แบบว่า ดูพัฒนาการของตัวเองนะ ตอนยิงมันต้องเมมนิดนึงอ่ะ
Killing spree.
ไม่งั้นผมยิงไม่โดน <laughs> คุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นผมพูดตอนผมยิงสักเท่าไหร่นะเพราะว่า ผมเมมนะครับแบบเมมแหละ เดี๋ยวนะข้างหน้าเรามีตัวหนึ่งครับเหมือนจะติดเลย โอเค เฮ้ย ตรงเพื่อนก็มี เมื่อกี้ตรงเพื่อนมีรอยเท้าขึ้นนะ แล้วก็ นั่นไงเขายิงเพื่อนเราแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวผมรอเขาโผล่ดีกว่า โอ้โหแตก ไม่ไหวเยอะ คือผมร่อนคุณผู้ชม <laughs> ฝากความหวังที่เหลือไว้กับนายด้วยนะเพื่อน จังหวะนี้มาดูเพื่อนสอบเพื่อนแตกเลย <laughs> น่าจะได้ที่3แล้วของคลิปนี้ เฮือมา โอ้คนนี้โซโล่เหรอเก่งมาก อ๋อทีมตายหมดแล้ว <laughs> โอ้ยสุดยอดจริงๆครับคนนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวสไน ที่เพิ่งอัปเดตมาจากไฟล์พาร์ทนะคุณผู้ชม <laughs> ลืมชื่อปืน <laughs> เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า เป็นสไนตัวกระบอกนี้ นี่ VSK นะครับ 94 นะ status ปืนคือค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็อาจจะยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคุณผู้ชมวันนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมอีกสัก10 ล้านรอบเลย <laughs> เผื่อบางคนดูแล้วขัดใจกันว่าเฮ้ย ทำไมสับสไนแบบเนี้ยอะไรเงี้ยอันนี้ก็ขออภัยคุณผู้ชมจริงๆนะสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ See you later ครับแล้วเจอกันนะ Goodbye.